สบายดีสบายดีทุกคน พบกับข้าพเจ้ากับช่องบ่าวลอน channel หน้างานหน้างานมันพี่น้องเอ้ยเป็นหน่วยซิลมัน หน่วยซิลเป็นหน่วยซิล เรื่อยๆเรื่อยๆ อ่ะหมุนไล่อ่ะ หมุนลงไล่เรียบร้อย ยอดสุดยอดสุดยอด เสร็จนี้ต้องพักเที่ยง
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาดีนะฮะเอาดีๆตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ ตอนนี้กำลังบันทึกวิดีโอ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคุณผู้ชมครับ
ยอดเลย อืมกินดีจัง เขาเรียกหน่วยซิล กำจัดแมลงทุกอย่าง อืม ไปแล้วมือกล้องไปแล้วมือกล้องไว้แล้ว เห็นมือกล้องเมา อืม ใจสิขาดทุกคน ใจสิขาดใจสิขาด อืมแดดทางข้างนอกนะ แดดแดดแดด วันนี้ทีมงานเราก็มา กำจัดแมลงพี่น้องเอ้ยกำจัดแมลงฆ่าศัตรูพืช ฆ่าศัตรูพืช มาจ้ะน้ำกินกับอะไรมาคอแห้ง ฆ่าศัตรูพืชพี่น้องเอ้ย ใส่หมวกใส่เม็ดพูดแล้วมันเท่ไปเท่แล้วมัน เอฟซีสิเห็นหน้าเห็นตาเลยเนาะ อืม นี่คือเครื่องเฮา เครื่องอุปกรณ์ หลังจากที่ว่า น้องไก่ได้ เข้าสู่โรงงานแล้วก็เหลือแต่ความว่างเปล่าป่ะนะ ก่อนสิล้างเหล้า ก็มาพ่นยาไล่แมลง พ่นยาไล่แมลงเด้อ งานมานี่งานใหญ่ โอ้ยนกพุ่นนะ โอ้นก นกปากห่าง ฝูงนกปากห่างหลายแถวนี้ แดดแจ้แดดแจ้งพี่น้องเอ้ยแดดใกล้เที่ยงเลย กาเว้ากาเว้า เปิดให้อากาศเข้าเดี๋ยวไอ้น้องเขาสิหายใจบ่ได้ อืม ยันหายใจบ่ได้ต้องเปิดให้อากาศข้างนอกเขานำ เอาแห้งท่านผู้ชม อุปกรณ์ป้องกันหอยตรงเลงตรงเลงอยู่ในคอนี่ ป้องกันสารไว้ซั่นซะพี่น้อง ฉีดพวก ยา กำจัดพวกแมลง ปีกแข็งแมลงหยังต่างๆ ที่เป็นแหล่งนำเชื้อพาหนะหยังต่างๆเพิ่น เพื่อป้องกัน เชื้อโรค ซั่นซะ ฉะนั้นก่อนล้างเหล้าก็ต้องฉีดยาแช่ไว้คืนหนึ่งก่อน ตามกฎเกณฑ์ตามมัน วิชาการเขาเนาะ อ่าโอเคโอ้โหปิดปากอย่างดีปิดอันน่ะเขาเรียกอย่างว่า สาม เอ็ม เนาะ สาม เอ็ม เพื่อป้องกัน อืม ไปเลยเลยขึ้นมาเลย อืม เดี๋ยวไปเปิดฝั่งนั้นอีก เปิดมุมนั้นอีกทุกคน ถอดแว่นขออนุญาตถอดแว่นก็จะได้ไปเจอว่าโม่โพด มันจะเท่โพดได้ อืมถอดแว่นก่อน โอเคเปิดให้อากาศเข้าสะก่อน กะเว้ากะเว้า เว้ากะเว้าจะนกกระได โอ้ยคอแห้งไอ้น้องบ่เอาน้ำมากิน โอเคป่ะ โอเคเราจะไปปิด แดดคักแดดแน่พวกนี้ ปิดก่อน อ่าโอเคอ่าไงง่องเลย ไงง่องเลยไงง่องเลย เอาดึงไปดึงไป สุดยอดแล้วกินเนี่ยผมอยู่ได้ผ่านเนี่ย
มาล่าเด้ล่ะไปได้ล่ะ
ไปเข้าห้องน้ำแล้ว เหี้ยแล้ว เอาลาขี้เหี้ยแล้วไปเด้อนี่ ไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวคนละสายปึ๊บปึ๊บเอา ปึ๊บปึ๊บเอาไป อืม อย่าแรงแรงที่ไหน น้ำยาเต็มมือเลย แถบมือเด้อ โอเคโอเคเอา เดินแล้ว ล้างมือก่อน น้ำยาเต็มมือเลยท่านผู้ชมไปหาล้างมือก่อนบัด น้ำยาเต็มมือเลย อืม นี่หอบหนึ่ง นี่หอบหนึ่งนี่หอบหนึ่ง ล้างมือก่อน ล้างมือก่อนล้างมือก่อน อืมยาทั้งนั้นเลย อืม เต็มจมูกเลย โอเคก็เด้อทุกคนเด้อบัดนี้ พักให้ เมื่อยเช้ามีแห้งหายใจก่อน กินยา พูดพูดว่ากินยา อ่า หายใจบ่ทั่วท้องแล้ว พี่ลึก หรือว่ากินยาทุกคนนะ อ่า โอเคโอเคโอเค <coughs> อ้าวโหด โหดโพ อืม บ่อยู่ตัวนี้ ผ่านี่บ่อยู่ บ่อยู่ผ่านี่บ่อยู่ กินยา กินยาเต็มจมูกเลย ต้องรุ่นนี้จังอยู่ทุกคนเลย รุ่นนี้จังอยู่ท่านผู้ชมรุ่นนี้พัดบ่ใส่ ต้องรุ่นนี้จังอยู่นี่ ต้องแบบนี้ อืม สั้นแล้วบ่อยู่เลยสตาย ตายขอรอ ต้องรุ่นนี้จังอยู่ อืม รุ่นนี้บ่อยู่เลยนะ อืมบ่อยู่เลยเห็นอืม อืมต้องรุ่นนี้ถึงอยู่ มาลุยลุยสายลุย อืม ฮะ อ้าวถอดทำไมหน้ากาก ไม่ safe เลยแบบนี้อันตราย ไม่ safe เลยไม่ safe เลย ตามน้ำต้องมีสูทขาวมาใส่สูทป้องกัน อันนี้มันที่สุดเลย ตายแล้ว หายใจปวดท้องมาใส่ใช่ไหมมิน
หาใจยากพี่น้อง
ฮะ
หาใจยาก
หายใจยาก หายใจยากกับ ใช้สารเคมีเข้าไปในปอดหรอวะเฮ้ย
แต่งบ่แต่ง
ฮะ
บ่แต่งนะพี่น้อง
ว้าย
บ่แต่งพี่น้อง
อ่า พอแต่ง <laughs> ไปไปไปจะแล้วแหละอดเอาสู้สู้ แต่มาใส่ได้พี่น้องเอ้ยกินมันยังเข้า ทีมงานลุยเลย นี่เป็นลุย ฉีดกำจัดพวกแมลงปีกแข็ง แมลงคือว่า ดิ้นเด้วๆพอแล้วแมลง คนหรือแมลงแล้วสิดิ้น อันนี้เราก็จะพ่นฉีดยาฆ่าแมลงกำจัดแมลงปีกแข็ง เออทุกคนเอ้ยเฮ็ด อะไรธรรมดาเอาเลี้ยงไก่กัน เนี่ยโอเคออกมาข้างนอกแล้วบัดนี้เดี๋ยวให้น้องเขาลุย ขอจบคลิปลงกันเด้อบัดนี้ เหลือเท่าไรอ่านให้เบิดเลย โอเคโอเคบัดฉีดยาเรียบร้อย ฉีดยาฆ่าแมลง ก่อนล้างแล้ว โอเคโอเคอ่ามามุมเก่ามุมเดิมนี่แหละ โอเคกันเด้อขอจบคลิปลงกันบัดนี้ โอเคโอเคบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า